ไปก่อนจะคุณ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่รายการ Good Life ชีวิตดีดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเป็นเรื่องของความงามและสุขภาพนะคะ วันนี้เราก็มีเจ้าของกิจการที่จะมาบอกเรื่องของสุขภาพดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ดร.สุภกิจเมฆทนและคุณชาญเมฆทนนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท คอร์ดี้ไบโอเทค จำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดว่า สำหรับตัวนี้เนี่ยนะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
อืม อืมเพราะว่าอะไร
เป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์ที่เคยสอนอยู่ที่เกษต
อื
ร
ม
เพราะเป็นความพยายามของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่ม.เกษตรท่านหนึ่ง
อืม อืม
วิจัยเป็น10 ปี
อ๋อ
กว่าจะได้ตัวนี้โดยที่คนไทยไม่ต้องไปซื้อถั่งเช่าแบบแพงๆ
อืม
นะคะ แต่ก่อนเราจะต้องเอามาจากประเทศจีน
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ซื้อมาทีกิโลหนึ่งเป็นแสนเป็นหมื่น
อืมแพงใช่ไหมคะ
แพงมากค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้ว
อืม
เขาวิจัยออกมาได้แล้ว แล้วก็ปลอดจากสารเคมี ปลอดจากโลหะหนักด้วย
โอ้
คืออะไรต้องให้ทางนี้อธิบายค่ะ
งั้นต้องถามเลยค่ะคุณชาญค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วผลงานวิจัยนี้นะครับเป็นของรองศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทนนะครับคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
นามสกุลคุณ
ครับผม
อ๋อ
<laughs> คุณแม่
ถั่งเช่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเชื้อราที่
อืม อืม
กินแมลงตัวหนึ่งนะฮะ
เหรอคะ
จาก
นี่เป็นตัวนี้นี่
ที่เห็นในภาพนะครับ
ในภาพข้างหน้า
ส่วนข้างล่างตรงตัวเนี่ยจะเห็นเหมือนหนอนนะ
อืม
ค่ะ
ครับจะมีส่วนดอกที่แทงออกมานะครับนั่นคือตัวถั่งเช่า
อืม
อือหือ
นะฮะ ถั่งเช่าเนี่ย ในจีนเนี่ยเขาเรียกว่า หนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้า
ร้อนเป็นยาหนาว
นะครับ หญ้าครับผม
อ๋อหญ้า
ยา
ครับผมเพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยสปอร์เนี่ยนะฮะจะเข้าไปอยู่ที่ตัวหนอน
อ๋อค่ะ โอ้นี่คือหนอนเลยหนอนแห้งเนี่ยเหรอคะ
นะครับ แล้วก็จะเจาะเข้าไปในหนอนนะฮะพอถึงช่วง
อืม
overwinter นะครับข้ามฤดูปุ๊บมันก็จะแทงดอกออกมาเพื่อแพร่พันธุ์
ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วประโยชน์ในตัวมันคืออะไรคะ
ครับประโยชน์ของถั่งเช่าจริงๆค่อนข้างจะกว้างนะครับคือในอดีตโบราณมาเนี่ยคนทางทิเบตเนี่ยเขาทานเพื่อบำรุงกำลังนะครับก็คือหลายๆท่านอาจเคยได้ยินว่าเป็นไวอาก้าแห่งทิเบต
อืม ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีสรรพคุณเยอะกว่านั้นนะฮะ
อืม
ทางอาจารย์คุณแม่นะครับวิจัยออกมาเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็น
ค่ะ
อืม
มะเร็งระยะสุดท้าย
โอ
อืม
นะฮะเป็น้ที่ลำไส้ผ่าตัดออกไปแล้ว8 เซน นะครับคราวนี้ก็มาพบว่าลามไปที่ตับ
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
คุณหมอก็ บอกว่าอยู่คงจะอยู่ได้ไม่เกินครึ่งปีนะฮะ
อืม
ทำคีโมไป2 เข็มนะฮะก็ไม่ไหว
ค่ะ
side effect หลายๆท่าน
แล้วมาค้นพบอันนี้เหรอคะ
ครับอันนี้จริงๆคุณแม่ทำเกี่ยวกับเชื้อราป่าแมลงมา 20 กว่าปีแล้วนะครับถั่งเช่าเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแล้วว่าหลายๆงานวิจัยเนี่ยบ่งชี้ว่ามีสรรพคุณนะเกี่ยวกับการต้านมะเร็ง
อ๋อ อืม อ
นะจากคนื
อืม
ม
ก็คือไม่มีทางเลือกแล้วนะฮะก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ลองให้คุณยายทานดู
นะคะ
นะครับ
ดังนั้นทานต้องทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะมีผลดีต่อร่างกายค่ะ
ครับอัตราที่แนะนำนะครับจากงานวิจัยก็คือ3 กรัม
ค่ะ
ต่อวัน
ต่อวัน
อืม 3 กรัมแล้วในนี้คือเป็นเม็ดหรือเป็นยังไงคะ
ต่อวันครับ อันนี้เป็นแปรรูปเป็นแคปซูลแล้วนะครับ
ให้ทานเป็นแคปซูลแล้วเราทานกี่แคปซูลต่อวันคะ
ถ้าในแง่มะเร็งนะครับจะ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเป็นเช้า3เย็น
โอ้
เช้า
3 นะฮะ
ก่อนอาหาร
3 เย็น
ก่อน
หรือ
3
อาหารครึ่งชั่วโมงจะดูดซึมได้ดีที่สุด
ก่อนอาหาร
ก็คือตอน
นะฮะ
อืมค่ะ
ท้องว่างนั่นเองนะคะเอางี้วันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนื่องจากว่าเวลาเราจำกัด
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินตรงนี้อยู่แล้ว ดังนั้นบอกราคาเรามาก่อนเลยดีกว่าค่ะ
บอก
ครับก็คือจาก
ค่ะ
3,000 นะครับเราลดเหลือ 2,700 นะฮะแล้วก็เราซื้อสะสมได้ถ้า
อืม
โอ
ทยอยซื้อครบ 10 แถมให้
้
1 นะครับ
โอ
อ๋อมีแถม้ฟรีๆให้อีกด้วยหนึ่ง
กี่ท่านคะ
30 ท่านแรกนะครับที่โทรเข้านะฮะ
30 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
เบอร์นะครับ 092-121-0669 ครับ
อ๋อ 092
30 สายเท่านั้นนะคะ 0921210669 อันนี้ดีอย่างไรนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ขอพูดได้เลยว่าหลายท่านบอกหนอนเหรอตกลงถั่งเช่าเป็นหนอนเหรอฉันกลัวหนอนฉันไม่เอาหรอก
อืม
แต่ถึงบอกว่าถ้าเกิดเป็นหนอนจริงๆเนี่ยอย่างที่เอาสั่งมาจากจีนเนี่ยนะคะ มันจะน่ากลัวไปสักหน่อยใช่ไหมคะดรคะแต่อันนี้ไม่ใช่หนอนใช่ไหมคะที่เท่าที่ดิฉันทราบมา
ต้องถามคุณพ่อแล้วเป็นคุณพ่อเลยใช่ไหมคะ ใช่
<coughs> ไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่า
เห็นไหม
อันนี้เป็นงานวิจัยซึ่งเราเนี่ยแยกสปอร์จากส่วนหัวมันนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็น <coughs> เขาเรียกว่าอะไรเป็น fruiting body กับสปอร์ของเชื้อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
รา แล้วก็ มาเพาะเลี้ยงในอาหารเทียม
อืม
นะครับ ซึ่งในอาหารเทียมเนี่ยเราจะคุม
อืม
<coughs> ปริมาณโลหะหนักนะครับ
อืม
อืม
ไม่ให้มีหรือว่าให้มีน้อยที่สุด ไม่ให้เกินมาตรฐานอย.นะครับ
ค่ะ
เพราะเรา
ดูเหมือนพริกแห้งมากเลยอ่ะจะบอก
ใช่
<laughs> มันเหมือนพริกแห้งมากเลย
จริงๆแล้ว ส่วนที่เป็นตัวสปอร์ก็คือตัวที่แทงออกจากหนอนออกมานะคะในส่วน
อืมไอ้ส่วนนี้ใช่
ครับ
นั้นนั่นเองนะ
ไหมอ่ะ
ครับ
คะซึ่งพอมาทำการวิจัยนะคะทางดรเนี่ยคุณหมอเองทุกคนเนี่ยที่ทำการวิจัยในศูนย์วิจัยเนี่ยก็เอามาผสมกับอาหารเทียม
ครับ
โดยที่ไม่ใช่ตัวหนอนเหมือนอย่างของธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
มาเพาะเลี้ยงในอาหารเทียม
เอามาเพาะเลี้ยงในอาหารเทียมดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าคนที่รักสัตว์อย่างบุ๋มเนี่ยจะแบบอุ๊ยไม่เอาฆ่าหนอน
ครับ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่นะคะทีนี้มันมีผลพิสูจน์ยังไงว่าพอทานไปแล้วมันได้ผลยังไงคะ
ไม่กลัวไม่ใช่เลย อืม
ครับ
อาจารย์คะ
ครับตัวเองทานเองนะครับทานมา2 ปีแล้วเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า เป็นทุกอย่างนะครับ
อาจารย์เป็นอะไรมั้งคะ
เบาหวานความดันคอเลสเตอรอล
เบาหวานโอ้
ทานยาวันละ4อย่างนะครับ
อืม
อืม
ก็ทานถั่งเช่ามาได้2ปีก็เราจะตรวจเลือดประจำนะครับทุก6เดือน
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็ปรากฏว่า กว่าคุณหมอเนี่ยให้ลดยาแผนปัจจุบันได้ครึ่งครึ่งเพราะว่าผลเลือดเราดีมากนะครับ
ผล อืม อืมก็ได้ผลจริงนะคะ
อื ม
เพราะว่า
แล้วปัจจุบันนี้พอเราผลิตออกมาแล้วเนี่ยต้องเรียกได้ว่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวคุณหมอไหมคะเนี่ยหรือว่าครอบครัวผู้ผลิต
อ๋อยังไม่ใช่ครับเป็นนักวิจัย
นัก
นัก
นักวิจัย
วิจัยมากเลยนะคะ
วิจัยครับ
ดังนั้นวันนี้นะคะจะมีของผู้หญิงและของผู้ชายของผู้หญิงนี่แตกต่างกับของผู้ชายยังไง
อืม
ครับจริงๆถั่งเช่าเท่ากันนะครับอันนี้ของผู้หญิงนะครับจะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือเป็นสีฟ้ากับสีทอง
มีพวกคอลลาเจนกับกลูต้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เสริมกระดูกนะฮะเสริมความงามนะฮะ
อืม
อืม
ของผู้ชายก็จะมีพวก กระชายดำนะครับ
ค่ะ
เบต้ากลูแคน L-arginine นี่ก็คือบำรุงเลือดบำรุงกำลังแต่
อืมอืม
อ่า
จริงๆแล้วทั้งสองเนี่ยสามารถทานสลับกันได้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
ตก ค่ะ ตกลงสีไหนของใครคะ
ถ้าจริงๆสีแดงของผู้ชายนะครับ
สีแดงของผู้ชายสีฟ้าของผู้หญิงนะคะสีแดงของ
อีกอันของผู้หญิง
นะคะ
ผู้ชายสีฟ้าของผู้หญิงราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาเท่ากันครับ
ราคาเท่ากันจาก 3,000 ลดเหลือ
2,700 ครับ
2,700 คุณผู้ชมขาโทรมานะคะ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิด10 กล่องอย่างที่ย้ำนะคะอย่างถ้าเกิดถึง10กล่องเนี่ยนะคะเราก็จะแถมฟรีๆไปเลยอีก1กล่อง
น่าสนใจ อืม
นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะ30สายแรกกับราคาพิเศษเท่านั้นนะคะที่
ใช่แล้วค่ะ
เราจะให้กันตรงนี้ปกติแล้วถั่งเช่าซื้อจากต่างประเทศราคาได้ข่าวว่าเท่าไหร่นะคะ
ก็เดี๋ยวนี้เป็นล้านครับ
เป็นล้านเหรอ
เป็นล้านแล้ว
ฮะโอ้โห
ราคาเป็นล้านแล้วก็ปัญหาก็คือว่ามีโลหะหนักแฝงอยู่ค่ะ
แล้วนี่ เออ อ๋อ
ไม่ได้สะอาดจริง
นะถ้าได้แหล่งที่ไม่ดีนะฮะ
ได้แหล่งที่ไม่ดีนี่มีโลหะหนักแฝงอยู่กินก็แถมใหญ่เลยนะคะดังนั้นสิ่งแทนที่จะดีก็สุขภาพก็ทรุดโทรมหนักกว่าเดิมืแต่อันนี้คือจากที่ที่เป็นห้องแลบทดลองสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็ที่สำคัญทำมาเป็น10ปี
อืม อ ม อืม แล้วอย่างนี้เราต้องทำแล้วส่งไปขายบ้างดีไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วมีทางจีนก็สนใจแล้วครับทางจีนเอง
ถ้าอย่างนั้นทำถึงขนาดนั้นหรือยังคะ
กำลังจะไป
นะฮะ
อ๋อ
แล้วครับ
ครับ
นะไม่ธรรมดานะ
โอ้ดีนะอืมเพราะว่า
คนจีนยังยอมรับเลยนะคะดังนั้นคนไทยอย่ารอช้าค่ะรีบโทรเข้ามาด่วนเลยนะคะ 092-121-0669 นะคะ 092-121-0669 อันนี้เป็นแหล่งที่ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยจริงๆท้ายสุดนี้อยากให้ฝากเรื่องการดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งค่ะเรื่องถั่งเช่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมจาก นอกจากการทานถั่งเช่าแล้วนะครับการออกกำลังกายและทานอาหารให้ครบ5หมู่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับเรื่องถั่งเช่าเนี่ยสำหรับคนที่แพ้เห็ดจะไม่แนะนำให้ทานนะครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเรื่องอื่นไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
อืม
เห็นไหมเขาจริงใจกับลูกค้านะเห็นไหมล่ะ
เนาะนะคะเราจะเห็นผลภายในกี่อะไรคะ
ไม่ธรรมดา
นะครับคือสิ่งที่เห็นผลเร็วสุดจะเป็นเรื่องลดอาการปัสสาวะบ่อยกลางคืนจะเห็นผลภายใน1
กี่เดือนหรืออะไรยัง ค่ะ อืม
อ๋อ
สัปดาห์ถึง2นะฮะ
โอ้
ถ้าปัสสาวะ 3-4 รอบเนี่ยจะเห็นผลเร็วมาก
ค่ะ
โอ้ดีจัง
เหมาะเลยนะคะ
อืม
สำหรับคุณผู้ชมในรายการของเราหลายคนอาการนั้น
โอ้ <laughs> นะ
<laughs> เริ่มแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ
นะคะ
การให้ความรู้กับเราทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็บอกข่าวดีด้วยว่าประเทศไทยเรามีถั่งเช่าที่ดีแล้วนะคะเอาละค่ะขอบคุณดร.สุกิจเมฆทนและคุณชาญเมฆทนค่ะขอบคุณค่
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ะ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะเรายังมีเรื่องดีๆมาฝากอีกนะคะสำหรับคุณผู้ชม
ครับ
Good Life เท่านั้นนะคะความพิเศษอยู่ที่รายการเราทุกวันนะคะ9โมงถึง9โมงครึ่งวันนี้เราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sitting squarely in the groove.